คุณทุกท่านนะคะที่แชร์ออกไปแล้วก็ส่งต่อบอกต่อนะคะขอบคุณมากๆค่ะค่ะโค้ชชมวันนี้หัวข้อจะอย่างไรต่อไปคะ
อืม ค่ะ คือวันนี้นะคะก็ประเด็นในเรื่องของคำพูดเช่นเคยค่ะคำพูดอะไรนะคะที่มันผลักเงินออกหรือคำพูดอะไรนะคะที่เราใช้ไปปิดเส้นทางของการเงินเข้ามาวันนี้เราจะปิดประตูทุกๆบานนั้นและเราจะเปิดประตูด้วยรหัสใหม่นะคะด้วยคำพูดใหม่ให้จิตใต้สำนึกกับคำพูดของเราเนี่ยมันเชื่อมโยงกันเพื่อสั่นสะเทือนนะคะไปดึงดูดนะคะหรือว่า เปิดประตูต้อนรับเงินค่ะนะคะวันนี้โค้ชพี่ไก่ก็มีข้อมูลแล้วก็เรื่องราวดีๆนะคะสำหรับในการแบ่งปันให้กับพวกเราทุกคนในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ก็หัวข้อวันนี้นะคะ เงินหายากค่ะ ก็ เรามักจะได้ยินนะคะ จาก ยกตัวอย่างของพี่ไก่เลยนะคะ ว่าพี่ไก่ค่ะถูกสอนนะ บอกว่า พ่อพี่ไก่สอนบอกว่าเงินนะมันหายากนะ ใช้ให้มันประหยัดประหยัดหน่อย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เราได้ถูกเขาเรียกอะไร ได้ถูกสอนได้ถูกเขาเรียกอะไร ปลูกฝังความเชื่อหรือ mindset ของเรานะคะ เดี๋ยวแป๊บนะคะ ได้ปลูกฝังถูกปลูกฝังความเชื่อและ mindset ของเราว่าเงินมันหายากและใช้ประหยัดประหยัด ก็สังเกตดูค่ะชีวิตตอนนั้นนะคะ คือเราก็เข้าใจนะคะว่า ชีวิตของ ผู้ใหญ่หรือพ่อเนี่ยเขาก็ต้องดิ้นรนนะคะ ก็คือเลี้ยงลูก3คนแล้วก็คือชีวิตเขาก็ต้องลำบากเขาถึงได้สอนเราแบบนี้ไงว่า เงินมันหายากนะใช้ประหยัดประหยัดค่ะ แล้วก็ ตอนเด็ก ก็บอกเลยค่ะว่า ชีวิตมันก็ลำบากแบบนั้นจริงๆ แล้วก็ต้องประหยัดแบบนั้นจริงๆค่ะ ตามที่พ่อสอนค่ะ หรือพ่อได้ให้ mindset แล้วเราก็จดจำไอ้ mindset หรือจดจำความเชื่อที่พ่อสอนเนี่ยค่ะ จนถึงโต แล้วก็หลังจากที่ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาจิตเนี่ยทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราเชื่อ สิ่งที่เราถูกปลูกฝัง mindset เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราได้ตัดช่องทางของเงิน หรือเราปิดเส้นทางของเงินค่ะ ก็เชิญชมเลยนะคะ
อืมใช่นะคะก็เป็นสาเหตุนะคะที่เราได้นำหยิบยกประเด็นเรื่องของคำพูดต่างๆนะคะมีใครบ้าง
ค่ะ
ที่ท่านกำลังรู้สึกว่าการหาเงินของท่านน่ะเงินมันหายากมากหรือว่าใครนะคะที่กำลังนะคะใช้รหัสในเรื่องของ พูดกับตัวเองบ่อยๆพูดทุกครั้งที่เราจะต้องหาจำนวนเงินนะคะหาเงิน ไม่มีปัญญาหาเงินหรือว่าเงินหายาก
ใช่
มาดูค่ะว่าทุกครั้งที่เราพูดคำคำนี้ออกไปนะคะครั้งแรกครั้งที่สองเราพูดทุกครั้ง
ใช่
เวลาที่เราจะไปหาเงินเนี่ยนะคะ มันจะเป็นตามนั้นเลยเป็นที่
ค่ะ
รหัสที่เรากำลังสื่อสารกำลังบอกกับจิตใต้สำนึกของเรานะคะ เช่นเงินหายาก หลายครั้งที่เราใช้รหัสนี้หรือว่าเราใช้คำพูดนี้กับตัวเราเองหรือว่า ช่วงที่เราเผลอนะคะเราก็จะหลุดคำนี้ออกไปบ่อยๆ
อืม
นะคะให้สังเกตว่า เส้นทางหรือว่าพลังงานการเงินของท่านเนี่ย
อือฮึ
หรือคนที่ถือรหัสนี้อยู่นะคะ
อือฮึ
ค่ะ
มันจะรู้สึกแบบกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทอะ
อืม
เลือดตาแทบกระเด็นบ้างหรือว่ากว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทมันจะต้องทำงานให้หนัก
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
มันจะต้องมีงานทำใช่ค่ะโค้ช
เหนื่อย
มันจะ
อืม
พี่ไก่
ต้องทำให้เยอะ
ใช่
ใช่
มันจะต้องทำตลอดเวลา
ใช่
ทำให้หนักใช่ค่ะ
ใช่ แล้วใครจะเอาเงินมาให้เราถ้าเราไม่ทำเองคือมันเป็น
เออ เออ
เส้นทางนะคะ ที่ไปล็อกเงินไว้
อืม
ให้มันมายาก
อืม
ใช่ค่ะ
ๆแล้วก็ต้องทำงานให้หนักก่อน
ใช่
หยาดเหงื่อ นะคะเลือดตาแทบกระเด็นกว่าจะได้เงินนะคะอันนี้
อืม
ใช่
นะถ้าท่านไหนนะคะหรือว่าคนที่เรารู้จักนะคะหรือว่าเรายังใช้รหัสนี้อยู่นะคะมันเปลี่ยนได้ค่ะ
ค่ะ
เพราะเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเงินหายาก มันก็จะหายากจริงๆนะคะ
จริงๆใช่
และกระบวนการของจักรวาลเขาจะไม่ส่งช่องทางที่เงินมาง่ายๆ คุณจะต้องเหนื่อยทุกครั้งกว่าจะได้เงิน
เหนื่อย ใช่
คุณจะต้องแบบ
ใช่
คือทำงานให้เยอะกว่าจะได้เงินหรือคุณทำงานหนักแล้วแต่
โอ้ ใช่
อืม
ค่าแรงนะคะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ
ใช่
อืม
เนี่ยแหละค่ะมันจึงเป็นสาเหตุนะคะของ
ใช่
ประตูบานนี้ใครเปิดไว้อยู่นะคะปิดด่วนเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่า มันจะเป็นอย่างนั้นความจริงนะคะหลายๆท่านที่เข้าใจในเรื่องของการใช้กฎแรงดึงดูดค่ะอันนี้นะคะก็
ค่ะ
ขอนำมาแบ่งปันนะคะสำหรับเคสที่เคยถอดรหัส
ค่ะ
อืม
ชีวิตนะคะ เขาจะรู้สึกว่าเงินหายาก
ค่ะ
ทั้งๆที่เงินเดือนนะคะก็ไม่ได้น้อย
อืม
และฐานะทางครอบครัวนะคะจริงอยู่ บางครอบครัวเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการดูแลการปกครองนะคะครอบครัวที่แตกต่างกันนะคะ แต่ด้วยระบบจิตใต้สำนึกถูกสอนมานะคะและสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่า
ค่ะ
หูที่เราได้ยินนะคะมันถูกปลูกฝังมาด้วยคำที่แบบโหต้องประหยัด
ค่ะ
นะคะต้องใช้จ่ายเนี่ยเงินมันหายากนะคะกว่าที่เราจะหยิบเงินออกมาซื้ออะไรให้กับตัวเองนะคะให้กับชีวิตของเราเนี่ย
อืม ใช่ ใช่
นะคะ มันไม่ได้จริงๆนะมันเลือดตาแทบกระเด็นจริงๆแต่เวลามีคนมาขอความช่วยเหลือเรานะคะ
ค่ะ
ทำไมเราถึงใจอ่อนทำไมเราถึงแบบ
ใช่
ต้องช่วยเราช่วยได้
ช่วย
นะ
ช่วยก็เต็มที่ด้วยนะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
ใช่ค่ะนี่ก็คืออีกสาเหตุหนึ่งนะคะที่มันเชื่อมโยงถึงกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะระบบจิตใต้สำนึกจะรู้สึกว่าการให้ตัวเองเนี่ย มันหายากอย่าให้เลยนะเพราะเขารู้สึกความยากถึงแม้ว่าให้ตัวเองนะก็ยากบางครั้งเวลาบางท่านนะคะบางครอบครัวเนี่ยเก็บเงินมาทั้งชีวิต
อืม
นะคะแต่พอจะให้ตัวเองเนี่ยได้มีโอกาสแบบ
อืม
ไปใช้ชีวิตเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะกลับไม่มีโอกาสนั้นเลยนะคะเพราะจิตใต้สำนึกรู้สึกว่าฉันจะต้องเก็บเงินเงินมันหายากเก็บเงินไว้นะคะสรุปแล้วก็ไม่ได้ใช้นะคะพอตัวเองนะคะได้จากลาโลกใบนี้ไปส่วนเงินที่เหลือนะคะก็เป็นในเรื่องของ
ค่ะ
ทรัพย์สมบัตินะคะหรือคนรุ่นหลังได้นำไปใช้นี่ค่ะนะคะสาเหตุของ
ค่ะ
ระบบจิตที่เรารู้สึกนะคะของเส้นทางของเงินมาตลอด การใช้ชีวิตก็มันหายากก็จะเป็นตามนั้นนะคะ
อืม
ใช่
และเวลาเราจะให้โอกาสตัวเองหรือว่ามอบความสุขให้กับตัวเองเนี่ย เราก็จะไปติดในเรื่องของหนึ่งราคา
อืม
ตัวเลขนะคะแต่เราไม่ได้ติดว่า
ใช่
ไม่ได้กลับมารู้สึกว่าเฮ้ยความสุขอะ เราควรได้รับ เราคู่ควรนะ
ใช่
อืม
เราทำงานเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วเราแบบทำงานแบบเราต่อสู้ทุกอย่างนะมาทั้งชีวิตเราควรที่จะ
ใช่
อืม
ได้รับความสุขสบายหรือว่าเราคู่ควรที่จะแบบมีความสุขเราอยากทำอะไรเราทำเราอยากซื้ออะไรเราซื้อเราอยากใช้อะไรเราซื้อ
อืม อืม
นะคะแต่การวางรหัสของการเงินเราสามารถพลิกแพลงได้ในเรื่องข้อนี้นะคะ
อืม อือฮึ
น้องซีจะพูดอะไรเมื่อกี้เห็น
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็ เรื่องเกี่ยวกับการตั้งรหัสนะคะเรื่องการเงินเนี่ยเกี่ยวข้องกันมากๆนะคะแล้วก็ เกี่ยวข้องกับชีวิตในการใช้ชีวิตของเรามากๆยกตัวอย่างเช่นมีเคสหนึ่งนะคะกำลังจะไปดีลกับ partner เพื่อที่ต้องการให้การเจรจาครั้งนั้นประสบความสำเร็จ นะคะด้วยมีวัตถุประสงค์ภายในว่าฉันต้องการที่จะได้รับผลกำไรนั่นแหละต้องการเงินนะคะต้องการได้รับผลกำไรจากการปิดดีลนี้ได้ นะคะจากการปิดดีลนี้ได้ปรากฏว่าภายในระบบจิตข้างในเนี่ย รันว่าเงินมันหายากเพราะฉะนั้นการที่เขาจะต้องไปคุยกับลูกค้าไม่ว่าจะเดินทางไปพบลูกค้าก็ดีนะคะการคุยทาง conference นะคะวิดีโอคอลก็ดีหรือการโทรคุยกับลูกค้าก็ดีเนี่ย
ค่ะ
แต่ละครั้งที่ยกสายขึ้นมาแต่ละครั้งที่จะไปสบตา partner ของเรา มันรู้สึกมันยากเย็นไปซะหมดนะคะมันรู้สึกไม่ราบรื่นมันรู้สึกข้างในมันไม่มั่นคงเนี่ยนะคะจะบอกว่ามันเป็นรหัสที่มันอยู่ภายในแล้วจากภายในเนี่ยค่ะรหัสความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเงินเนี่ยหายาก
ค่ะ
อือฮึ
รหัสเนี้ยค่ะมันส่งผลกับความรู้สึกนึกคิด และการใช้ชีวิตของเราทั้งหมดการตัดสินใจพฤติกรรมการแสดงออกความรู้สึกที่เราจะมีความสุขกับชีวิตไหมนะคะมาจากรหัสชีวิตที่อยู่ภายในระบบจิตใต้สำนึกล้วนๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะอยู่ในช่วงต้นปีนะคะ 2022 นะคะ เริ่มต้นปีใหม่นะคะ ต้นปี 2022 ปรารถนาจริงๆ ให้ทุกท่านได้ตั้งรหัสชีวิตใหม่ แต่ก่อนที่เราจะตั้งรหัสชีวิตใหม่แล้วเนี่ย เราจำเป็นจริงๆ ที่จะต้องทำความเข้าใจถึงรากของรหัสชีวิตเดิม หรือว่ารหัสที่มัน error อยู่ในตอนนี้ กับเราเนี่ย มีไหม มีคำไหนบ้าง แล้วมีคำไหนที่ ส่งผลกับชีวิตของเราบ้าง มีคำไหนที่เราเคยใช้บ้างนะคะ ก็หวังว่าไลฟ์นี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่าน ทีนี้เราพูดถึงรหัสนี้ไปแล้วนะคะ ว่าเงินหายาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เราจะต้องการตั้งรหัสชีวิตใหม่ล่ะคะ โค้ชพี่ไก่โค้ชชมคะ เราจะมีภาษาที่เขาเรียกว่าเป็นการตั้งรหัสชีวิต ในแบบที่เป็นภาษาของจิต
อืม
มีคำเราควรใช้ keyword ไหนบ้างที่มันจะส่งผล ให้เขาเรียกว่า เป็นภาษา